คุณทักษิณบอกเคยบอกกับคุณธนาธรเลยนะ ว่าไม่สามารถจะเปลี่ยนอะไรแบบชั่วข้ามคืนอ่ะ
อ่าอ่า
คล้ายๆกับอะไรนะ
จำได้
เหมือนกับว่าต้องค่อยเป็นค่อยไปของคุณเนี่ยประมาณว่าจะล้มอะไรเลยอ่ะแบบเปลี่ยนแปลงใหญ่อ่ะคุณคุณคุยอะไรกัน
เอ่ออย่างนี้ผมผมไม่ได้คิดว่าพวกเราตั้งใจจะไปล้มล้างอะไรนะครับ
อืม
ผมให้เราลองคิดดีๆว่าประเทศเราวันนี้
อืม
พัฒนาเร็วเกินไปหรือช้าเกินไปวันนี้ผมบอกว่าเราเดินช้าเกินไปต่างหากโลกเขาไปถึงไหนกันแล้วเราตามเขาทันหรือเปล่าครับหวาดกลัวทำไมครับความเจริญหวาดกลัวทำไมครับความก้าวหน้า
ไม่วันนั้นที่คุยอะไรกันที่เขาเอามาพูดให้สัมภาษณ์อ่ะคุณต้องจำได้
นะฮะ ก็ก็เรื่องพวกนี้แหละครับยกตัวอย่างนะฮะยกตัวอย่างก็เนี่ยพรบกลาโหมปรับสัดส่วนให้พลเรือนมากกว่านายพล
อืม
ปฏิรูปกองทัพเรื่องที่เราเสนอ
อืม
คือเรื่องหนึ่งในเรื่องที่เราเสนอก็คือเรื่องยกเลิกเกณฑ์ทหารแบบบังคับ
อืม
จะทำจริงๆต้องพูดคุยอยู่แล้ว
แล้วเขาเตือนอะไรคุณวันนั้นที่เขามาพูดอ่ะ
นะครับ ผมคิดว่าก็เป็นเรื่องที่คนทุกคนรู้ดีนะครับ
อะไรผมไม่รู้
อะไรนะฮะ
เขาเตือนอะไรคุณ
ผมก็พูดไม่ได้ครับ
โอ้ยเตียงนอนมีร้อยสี่สิบแข็งแร
สนับสนุนคลิปโดย โมเดิร์นเฟอร์นิเจอร์
ง
ผู้ผลิตสินค้าพลาสติกคุณภาพ
ทนทานนอนได้นานไม่ปวดเมื่อยโดยโดยโมเดิร์นเฟอร์นิเจอ
ตรงเนี้ยเขาจะมีที่รอง
ของแท้ต้อง
ร์
ตกด้วยทุกคน
โมเดิร์น
ผู้ผลิตสินค้าพลาสติกคุณภาพ
มันทำให้รองมาแบบนี้ปุ๊บหลับได้ทันทีทุกๆคนคะเนี่ยดูสิมันดีมากๆเลยอ่ะทุกๆคนค่ะยังไม่พอตรงนี้เขามียางกันลื่นให้ด้วยนะทุกๆคนนี่แบบนี้เลยค่ะ
เขาบอกของคุณต้องใจเย็นๆใช่ไหม
ก็เราก็ใจเย็นอยู่แล้วผมคิดว่าไม่มีอะไรที่เราคิดที่จะทุบทุกอย่างภายในวันนี้ค่อยๆทำทีละขั้นทีละตอนแต่เสนอปลายทางให้สังคมเห็นว่า
อืม อืม อืม
ยี่สิบ ปีข้างหน้าประเทศไทยจะเป็นอย่างไร
ตกลงที่ไปคุยกันที่ฮ่องกงใช่ไหม
อะไรนะใช่ครับ
ก่อนที่จะหลวนนายกอ่ะ
<laughs> ครับผม
เออไปคุยกันตอนนั้นคิดที่ไปคุยกันคิดจะร่วมกันไหมหรือว่าแยกวงแล้ว
โอ้ยตอนนั้นแตกแล้ว
มันเกิดจุดเปลี่ยนยังไง
อะไรนะ
มันเกิดจุดเปลี่ยนยังไง
ผมว่าทุกคนรู้ดีครับผมว่าทุกคนรู้ดีว่าวาระหลักๆมันไม่ใช่วาระเรื่องการพัฒนาประเทศ
อืม
แต่เป็นวาระเรื่องเอ่อพาคุณทักษิณกลับบ้านพอไปเกิดดีลแบบนี้เนี่ยมันทำให้การแก้ปัญหาที่โครงสร้างเป็นไปไม่ได้เลย